ผมนี่หน้ามืดเลยอะเฮ้ยเล็กผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะถือกล้องให้
ผมมาถึงหน้ามืดเลยเป็นไรวะ
ดูดิครับเพื่อนผมอยู่ก็อาการแปลกๆคือรู้เหมือนสัมผัสบาง
นั่น
เหมือนสัมผัสบางอย่างได้
ลื่นเลยอะ หน้ามืดใจสั่นไปเลยอะ
ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเลย
ขาสั่นเลยเล็ก
พี่แต่แฟนเป็นคนที่แบบว่าจะมีเซนส์หรือว่าจะสัมผัสเรื่องนี้ได้นะพี่นะ ก็ผมก็ อยากให้เพื่อนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ คือเมื่อกี้เรายังคุยกันรู้เรื่องนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แต่ตอนนี้เหมือนแบบว่า มือมือมือ มือแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆคนจะเป็นลมอะเล็กเข้าใจไหม
อืมเข้าใจเข้าใจ
เหมือนแบบร้อนวูบๆมือไม้สั่นไปหมดเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งยืนนั่งพักก่อน
นี่
นั่งพักนั่งพัก โอ้โหเพื่อน ดูความสวยงามของรากดิ
ใช่ไง
คือแบบ สวยมาก
ขอนั่งพักได้ไหม
นั่งได้นั่งได้นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้
เราจะตั้งกล้องตรงไหน
คือเขารู้ว่ามันไม่ถูกใจแต่เขาไม่อยากพูดแล้วเพราะว่ามันคงจะ ฟังได้แล้วเพราะว่าอะไรก็หลายที่ที่ไปมา ก็พูดพูดเหมือนกัน
ครับท่านผมพยายามจะไม่คิดเรื่อง หญิงเพชรหรือว่าสิ่งที่ผมตามหาอยู่ครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายแล้วก็มันเริ่มจะ รบกวน หลายๆอย่างมากขึ้นครับท่าน
ทั้งจิตใจและตัว
เจ้าไม่ต้องไปตามหาเท่าไหร่หรอก
ครับ
พอถึงเวลาก็กลับมาของมันเอง
ก็สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีกัน ยามเย็นนะทุกคนก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะทักทายกันเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank แล้ววันนี้ก็มากันเล็กนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับผมนะตั้งแต่ ถ่าย YouTube มาเลยนะครับยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบเพื่อนนะ วันนี้เพื่อนเพื่อนบอกว่า
อ๋อ
จะพาผมมา เจอต้นไม้พูดได้นะเขาเรียกว่าต้นไม้เลยนะเล็ก
ใช่ มันเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะมันก็จะเป็นต้นโพก็ไม่ใช่ต้นไทรก็ไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มันมีอะไรกันแน่แต่ว่า ใหญ่เคยเข้ามานะ มาแล้วก็มาเจอเป็นท่านภูต
ท่านพูด
เขาบอกว่าเขาเป็นท่านภูตที่อยู่ในต้นไม้หลังต้นไม้นี้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าท่านภูตที่ว่าเนี่ยตอนนี้ท่าน ยังสถิตอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ซึ่ง ถ้าคนไม่มีบุญหรือคนที่มาแล้วแบบว่ามาทำไม่ดีไม่มีทางเห็นตัวท่าน
อืม
เผลอๆจะโดนท่านเล่นงานด้วยกลับไปนี่ไม่ได้หลับไม่นอนนะ
คือเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะ
เรื่องแปลกๆเลยทุกคนนะ
อืม
ก็บางทีก็มีเสียงออกมาแค่ต้นจากต้นไม้นะแต่ไม่เจอตัว มีแค่เสียงเหมือนคล้ายๆคนแก่คนมีอายุ
แล้วไม่น่าเชื่อว่าท่านผู้นี้ท่านแบบ
เนี่ย
จะอยู่ในป่าลึกเพราะว่าเราเดินทางมานี่ค่อนข้างที่ จะไกลแล้วก็จะเย็นเลยทีเดียวนะ
ไกลมากแล้วก็ต้องบอกว่า Mister Frank เข้ามาหาผมเนี่ย เย็นแล้วพี่ๆนะดูกี่โมงแล้ว
เย็นเย็น ตอนนี้ก็สี่โมงสิบสี่แล้วนะครับ
สี่โมงสิบสี่เราเพิ่งจะเดินมาทางมาถึงป่ายังไม่ถึงต้นไม้ต้นนั้นพี่ๆนะต้องเดินไปประมาณอีกสักห้าร้อยเมตรถึงจะถึง
เดินทางมาถึง ห้าร้อยเมตรเดี๋ยว
ต้นไม้ท่านภูต
เดี๋ยวผมเองจะไปพิสูจน์ด้วยตัวผมเองนะครับว่าท่านผู้ที่เล็กพูดถึงเนี่ยเป็นต้นไม้พูดได้หรือว่าเป็นสิ่งไม่ดีที่อาศัยอยู่ในต้นไม้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ
อืม เรา เรายังไม่การันตีว่าดีหรือไม่ดีแต่
อืมแต่เราไม่ขอลบหลู่ดีกว่า
แต่ท่านน่ะเหมือนกับว่าคอยดูแลต้นไม้ต้นนี้ไม่ให้ใครมาตัด
อ๋อ
บางทีมันสวยงามไงมันเป็นต้นไม้ที่สวยงามใครก็อยากได้
คือคล้ายๆแบบต้นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปในป่าไหมพอเวลาต้นใหญ่แล้วมีพวกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาปกปักรักษาอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม อืม อืมอืมใช่
อ๋อพอเข้าใจได้
คือมัน มันเคยมีหมอว่ามีเหมือนมีคนจะมาทำร้ายหรือมาตัดออก ทำไม่ได้
อืมโดนเล่นงานไปก่อน
ตายเลย ตายเลย
อ๋อโอเคทุกคน เล็กพูดขนาดนี้แล้วผมเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าต้นพูดต้นนี้หรือว่าต้นไม้พูดได้เนี่ยจะเป็นยังไงลักษณะเป็นแบบไหนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคนที่ลืมไม่ได้เลยก็คืออย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพื่อนเล็กเพื่อนใหญ่ก็คือพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด
ครับผม
วี หนึ่ง ด้วยนะครับแล้ว
วีสอง
เอา วี สอง นะ
<laughs>
แล้วก็ทุกคนที่สำคัญก็มากันสองคนนะวันนี้ก็ทุกคน
สองคน
อย่าลืมไปกดติดตามเขาเรียกว่าอะไรชัยกิจแห่งเมืองลับแลด้วยนะครับ
อ่าน้องชายผมนะครับผมช่องชายกิจแห่งเมืองลับแลพี่พีเอฟซีเข้าไปค้นหาดูกันได้นะครับผม
โอเคนะ ฝากพี่ๆทุกคนเลยโอเคตอนนี้เราจะให้เล็กนำทางไปแล้วนะครับผมไป
ไป ตามผมมาคุณแฟรงค์
ก็ ตอนนี้ก็ ลึกลับนะทุกคน สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยคือเหมือนแบบ คือผมจะพูดยังไงเดีย ลึกลับมากเลยนะครับ
ตามมาตามมา
เล็กเราต้องมุดไปไหนเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ครับก็อยากให้ทุกคนอ่า ใช้วิจารณญาณนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเราจะไม่บังคับให้เชื่อนะพี่ๆนะ
ใช่ใช่
ก็ดูแล้วก็พิจารณากันเอง
คือเพื่อนบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช่ มันเคยมีคนจะมาตัดนะแฟรงค์
มีคนเคยจะมาปรับหรือว่าคิดไม่ดีแต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้
ใช่เอาต้นไม้เนี่ยไปทำไปทำ ไปทำผู้การปลูกสร้างแต่ว่าไม่ได้
อ๋อคือต้นไม้ต้นนี้ที่เล็กพูดถึงนี่คือถ้าไปสร้างบ้านนี่คือแบบ
โอ้โห
จะสวยมากเลยดิ
สวยมากแล้วก็ดีมากด้วย
ป่ะ โอ้โห พูดซะแบบว่าผมเนี่ยอยากอยากเห็นมากๆเลยนะครับ
อืม
ต้นพูด
ท่านอ่าใหญ่ขึ้นมานะ มาปุ๊บเหมือนกับว่ามาดูแล้วมันสวยงามใช่ป่ะก็เลยพักตรงนั้นอ่ะอยู่ก็
อืม
ท่านอ่ะออกมาหาแล้วบอกบอกท่านว่าท่านบอกตัวเองว่าท่านคือท่านพูด
อ๋อ
ท่านพูดที่ปกป้องอยู่ต้นไม้ต้นนี้อยู่
ครับครับ เหมือนว่าต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เหมือนใหญ่จะมานั่งพัก
ใช่
แล้วก็ใหญ่อยู่ๆก็ได้ยินเสียง
ใช่แต่ว่ามีแค่เสียงท่านก่อนอยากก็เอ้ยเสียงอะไรวะอยากก็หาไง
พูดขึ้นมา อืมผมเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะเล็กเลย
แล้วก็ตอนนี้แฟรงค์พี่พี่ครับ ผมอยากให้แฟรงค์เนี่ยเลิกคิดมากเรื่องหญิงเพชรได้แล้วเพราะว่า
ครับครับ
หลายคนที่ไปเจอมาเป็นไงบ้างเขาบอกไงตรงกันหมดไหม
เขาบอกตรงกันหมดทุกคนเลยนะ
ว่าให้หยุดตามหาก่อนเพราะว่าตอนนี้หญิงเพชรอะปลอดภัย
ใช่
ไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้อีกที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งไอคนที่เอาตัวไปอะมันรู้ว่าหญิงเพชรอะมีอะไรดี มันเลยถึงเอาหญิงเพชรไปไงเข้าใจปะไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
อืม
ก็คืออยากให้เพื่อนแฟรงค์อะ ไม่ต้องคิดมากแล้วบางที บางทีร่างกายอาจจะแย่เองรู้ป่ะ
ใช่คิดมากเรื่องหญิงเพชรก็ร่างกาย
นี่
แย่
เพื่อน
โอ้ my god
ได้ไหม
เฮ้ย
สวยไหม
นี่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันลึกลับมากเลยเล็ก
อย่าพูดอย่าพูดจาไม่ดีนะ
ได้ยินเสียงเดินปะ หรือว่ามีคนมาก่อนหน้าเราวะเสียงเดิน
ไม่มีใครมาแล้วเพราะว่าที่เนี้ยใครเข้ามาโดนทั้งนั้นแหละไม่มีใครกล้าเข้ามาแล้ว ที่วันนี้เราเข้ามาได้เพราะอะไรวะ ใจเราอะคิดดี
ใช่ใช่ผมไม่ได้มีเจตนาที่มาลบหลู่เฮ้ย
ได้กลิ่นธูปไหม
ได้กลิ่นธูปแล้วก็มือไม้ผมสั่นมากเล็ก
ทุกคนครับ
ใจสั่นไปหมดเลยอะ
ทุกคนครับกลิ่นธูปลอยมาไม่รู้มาจากไหน กลิ่นฉุนมาเลยอะไปไม่เป็นไรเพื่อน
ทางไหน
เดินไป
ผมนี่หน้ามืดเลยอะเฮ้ยเล็กผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆจะถือกล้องให้
ผมมาถึงหน้ามืดเลยเป็นไรวะ
พี่พี่ครับเพื่อนผมอยู่ก็อาการแปลกๆคือรู้เหมือนสัมผัสบาง
นั่น
เหมือนสัมผัสบางอย่างได้
รุ่นเลยอะ หน้ามืดใจสั่นไปเลยอะ
ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปเลย
ขาสั่นเลยเล็ก
พี่จะแฟนเป็นคนที่แบบว่าจะมีเซนส์หรือว่าจะสัมผัสเรื่องนี้ได้นะพี่นะ ก็ผมก็ อยากให้เพื่อนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ คือเมื่อกี้เรายังคุยกันรู้เรื่องนะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แต่ตอนนี้เหมือนแบบว่า มือมือมือ มือแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆคนจะเป็นลมอะเล็กเข้าใจไหม
อืมเข้าใจเข้าใจ
เหมือนแบบร้อนวูบๆมือไม้สั่นไปหมดเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งยืนนั่งพักก่อน
นี่
นั่งพักนั่งพักเดี๋ยวอาการดีเดี๋ยวค่อยดีขึ้น นั่งพักก่อน
ขาสั่นเลยอะ
ใจเย็นใจเย็น ทุกคนครับดูต้นไม้ต้นนี้นะพี่พี่ มันมีเป็น
เดี๋ยวตกลงกัน โอ้ยร้อนร้อนผม
มันมีเป็นมันมีเป็นขาค้ำไหมเห็นปะ ขาค้ำ ผมก็ พาเพื่อนแฟงมาเพราะว่า เพื่อนอยากจะเจออะไรแบบนี้แล้วก็เป็นก็เรียกว่าอะไรเป็นต้นไม้ที่หาดูได้ยาก ที่มันจะมีความสวยงามความแปลกๆแบบนี้พี่นะ ผมนับถือแล้วผมก็เชื่อนะที่นี่คือศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่ที่ผม คิดว่า เป็นสิ่งที่ควรเคารพบูชา ไม่ควรมาตัดหรือว่ามาเอาออกไป
ก็ถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะยังอยู่ที่นี่นะผมไม่ได้มาลบหลู่นะ ผมรู้สึกว่าใจผมสั่นๆแต่ตอนนี้เริ่มดีแล้วผมภาวนาไงเล็ก
ดีขึ้นยัง
ในใจอืมดีขึ้นดีขึ้น
อืม
รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นเลย ผมไม่ได้แกล้งหรือว่าเสแสร้งนะ เดินเข้ามาปุ๊บเหมือนหน้ามืด
ไม่หรอก ทุกคนครับ
เมื่อกี้ผมกระโดด
อ่าเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
กระโดดตรงหินนั่นอะ เกือบหัวฟาดเลยนะ
หัวเกือบฟาด
เหมือนแบบใจสั่นๆเหมือน
จะเสแสร้ง คนที่เสแสร้งหรือว่าคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรสร้างภาพอาจจะดูออกเลยแต่ Mister frank อ่ะเขา
ไม่ไม่ผมเป็นคนไม่สร้างภาพ
รู้สึกจริงๆ รู้สึกจริงๆคือสัมผัสได้แล้วก็ รู้สึกบางอย่างไปนี่ขึ้นมาข้างบน
ทางนี้อะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โชคดีเพื่อนผมหน้าหัวไม่ฟาดตรงหินเมื่อกี้ อยู่กับหน้ามืด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเดิน
เดินทางนี้ใช่ไหม
ใช่
หรือว่าเดินทางนู้น
นี่คือนี่แหละคือนี่แหละ
โอ้โหเล็กต้นใหญ่มากเลย
เห็นไหม เมื่อใหญ่ใหญ่เคยมาถวายน้ำ
โอ้
ใหญ่ไหมโอ้โหเพื่อนเพื่อนผมเหลือตัวนิดเดียวไหมพี่นะอยู่กับต้นไม้ต้นนี้ที
หัวเล็กนี่ประมาณ
อย่าพูดถึงอายุ นาน
นานมาก
นานมาก
อายุน่าจะนานมาก
กว่าจะโตขนาดนี้นะ
ประมาณถ้าโอบนี่น่าจะประมาณเจ็ดแปดคนได้ไหม
ลองลองโอบดูไหม
โอบไม่ได้หรอกอุ้ย
<laughs> พี่ครับเหมือนมี
เสียงเสียงคนเดิน
เหมือนมีบางอย่างย่ำพื้นรอบๆต้นไม้นี้ โอ้โหเพื่อน ดูความสวยงามของรากดิ
ใช่ไง
คือแบบ สวยมาก
ขอนั่งพักได้ไหม
นั่งได้นั่งได้นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้
เราจะตั้งกล้องตรงไหนดี
เดี๋ยวตั้งกล้องจากข้างบนนะจากบนหินนี้นะ
ได้
นั่งนี่นะโอเค ก็ เราจะ ไม่พูดจาปากป้อยหรือพูดจาไม่ดีกับที่นี่นะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นที่ผมคิดว่า เหมือนมีบางอย่างเดินรอบเราพี่
ใช่
ผมคิดว่าเป็นที่อ่าควรจะรักษาก็ บูชาพวกเขาดีกว่าเนาะ
อืมคือถ้า คือถ้าตามความเชื่อนี่คือเราสามารถเอาเขาเรียกผ้าสามสีเนี่ยมาผูกได้ไหม
ได้ไหมก็ได้นะ แต่มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้จริงๆเราเคารพ
อืมเพราะมันอยู่ในป่านะ
ใช่เราเคารพเราไหว้ก็พอแล้วแต่ว่าเราอย่ามาลบหลู่ดีกว่า
เฮ้ย มึงมึงอะไรอ่ะมึงพูดป่ะ
เหมือนมีเสียงคนกำลังสำลักน้ำลายหรือว่า ขากอะ ขากมันขากน้ำลายออกมา คือแบบ ทุกคนนี้เห็นไหมในกล้อง
เจ้าทำอะไรกัน
ครับ
มา ไม่รู้จักกันแล้วเวลา
หลังต้นไม้เหรอ มึงลองเดินดูดิ
เหมือนเสียงคนพูดเลย
ก็ใช่ไง มีเสียงออกมาจากหลังต้นไม้นี้ไม่รู้หลังหรือว่าในต้นไม้เสียงเหมือนคนแก่ทุกคนนะ
ต้องทำไงอ่ะ
กัน
ผมไม่รู้ว่าเสียงที่ดังออกมานั้นเป็นเสียงของใคร แต่ผมสองคนไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาทำเรื่องไม่ดีนะครับ
ข้ากำลังจะคอยเจอพวกเจ้านะ
เรา ครับท่านพูดหรือเปล่าครับที่พูดอยู่
ใช่
ท่านครับ ผมสองคนอยากจะมากราบไหว้ท่านพูดที่สิ่งสถิตอยู่ในต้นไม้ต้นนี้
เจ้าเข้ามาเจ้าไม่รู้จักที่หลังนี้เหร
ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาผิดเวลาแบบนี้ครับท่านเรา ขึ้นมาระยะทางมันมาไกลครับท่านก็เลยมาช้า
เราไม่ต้องตกเวลาของพวกเจ้า
ไม่น่าเชื่อ ว่าต้นไม้จะพูดได้
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อจริง
เฮ้ย แน่นอน อุ้ย
เราจะไปไหนกัน
ๆเลยใครอะ
ท่านพูดเหรอ ใช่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 ท่านพูด Mister Frank น่ากลัวไหม ท่านพูดท่านพูด เดี๋ยวนี้ท่านพูดหรือเปล่าครับ
ใช่ เราจะเข้ามาทำอะไรกันที่นี่
พวกผมสองคนอยากจะมากราบไหว้ท่านพูดซึ่งเพื่อนผมอะ อยากจะมาเห็นท่านพูดจริงๆไม่คิดว่าจะได้เจอจริงๆครับท่าน
ใช่ครับ ผมอยากเจอจริงๆท่าน
เจ้าคนนี้ ก็ไปหามาหลายที่แล้ว เจ้ายังจะกลับมาที่นี่อีก คนอื่นก็พูดให้เจ้าฟังไปหมดแล้ว
ไม่รู้ว่ากล้องเจอหรือเปล่านะ
พอดี ผมอะ ด้วยตัวผมเองนะท่านผมไม่เชื่อว่า จะมีเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้พูดได้หรือว่าจะมีคน อาศัยหรือว่าท่านพูดแบบนี้ วันนี้ผมมาเจอด้วยตัวผมเองผม ยังตกใจเลยครับ
ผมก็ ไม่คิดว่าท่านจะออกมาหาพวกเราแบบนี้ครับ
ใช่
เจ้า
ท่าน
ครับ
คนนี้ข้าเคยเจอมาก่อนแล้ว
ครับท่านผมมาก่อนที่ผมเคยมาทำความสะอาดที่นี่ครับมาตัดต้นไม้
แต่เจ้าคนนี้มีเรื่องทุกข์ใจมา บางคนก็พูดไปให้เจ้าฟังแล้ว
คือเขารู้ว่ามันมีเรื่องทุกข์ใจแต่เขาไม่อยากพูดแล้วเพราะว่ามันคงจะ ฟังได้แล้วเพราะว่าอะไรหลายที่ที่ไปมา ก็ยังไม่พูดเขาพูดเหมือนกัน
ครับท่านผมพยายามจะไม่คิดเรื่อง หญิงเพชรหรือว่าสิ่งที่ผมตามหาอยู่ครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายแล้วก็มันเริ่มจะ รบกวน หลายๆอย่างมากขึ้นครับท่าน
ทั้งจิตใจและตัว
เจ้าไม่ต้องไปตามหาเท่าไหร่หรอก
ครับ
พอถึงเวลาก็กลับมาของมันเอง แต่มาหาข้าวันนี้พวกเจ้ามีธุระอะไร ได้กันมากันถึง เสียเวลาป่านนี้
ผมก็รีบกล้องนะ ผมก็ต้องผมทุก
ผมแค่อยากจะมาเห็นท่านตัวเป็นๆครับ ว่ายังมีสิ่งแบบนี้ในป่าด้วยเหรอ
เป็นสิ่งที่ใครๆก็มองไม่เห็น ข้าไม่อยากจะเปิดเผยตัวตน
เชื่อมากพี่ๆยังมีอยู่จริงนะ
เจ้าเหมือนเข้ามา ตรงนี้
เรื่องแบบนี้
ข้าก็เลยต้องบอกมาให้พวกเจ้าเจอ
ใช้วิจารณญาณครับชมพี่นะ
ถ้าผมพูดจาไม่ดีหรือว่ามันลบหลู่อะไรท่าน ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเห็นท่านตัวเป็นๆแบบนี้ ผมเองก็ตกใจอึ้งเหมือนกันครับท่าน ไม่น่าเชื่อว่า คือยุคใหม่ยุคใหม่ๆแบบนี้เราจะมีแบบนี้ด้วย
แต่ว่าต้องบอกว่าท่านอยู่ในป่าลึก
ใช่
ไม่ให้อยู่ใกล้ๆแบบชุมชน อยู่ป่าลึกมากพี่พี่ต้นไม้
ยังมีสิ่งพวกนี้ด้วย
ต้นไม้ขนาดใหญ่พี่พี่นะ
อึ้งไปเลยครับท่าน
ท่านต้องการ
เจ้า จะมีธุระอะไร
คือเราแค่อยากจะมาเห็นกับตาครับท่าน ก็คือถ้ามีแบบนี้แล้วเห็นกับตาแบบนี้ เราเชื่อว่า คนที่ดูที่ผมกำลังอาถ่ายถ่ายทอดอาคลิปออกไปหรือว่าวิดีโอแบบนี้ คนที่ดูคลิปเราเนี่ยอาจจะได้เห็นไปกับเราได้ตื้นตันไปกับเรานะ ว่าเรื่องแบบนี้เรายังเจอกันอยู่ นะพี่พี่นะ
ใช่ครับ
เป็นไงแฟรงค์ ไม่เชื่อ
ตกใจเลยอ่ะ
ตกใจไหม
ตกใจแล้วก็เหมือนหัวใจสั่นๆสั่นๆเหมือนครั้งแรกที่เจอ
ตอนก่อนเข้ามานี่คือแบบนี้นะเกือบหัวทิ่มนะ
ใช่
ท่านครับท่านต้องการพวกอ่าผลไม้อาหารไหมครับผมจะนำมาให้น้ำต่างๆ
ข้าไม่ต้องการอะไรจากใครทั้งนั้น ข้าอยู่ที่นี่ ข้าอาศัยอยู่ที่นี่ มายาวนาน ไม่อยากให้ใครเข้ามาทำร้ายที่ตรงนี้
ใช่ครับผมเคยได้ข่าวว่ามันมีกลุ่มอ่ากลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งจะมาตัดไม้เพื่อเอาไปทำ พวกบ้านต่างๆเนี่ยคือต้นเนี้ยคือเขามองไว้แล้วเขา จะเอาไปใช้แต่ว่าใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับเอาไปไม่ได้ใช่ไหมครับท่าน
ไม่ได้เด็ดขาด
คือฝีมือท่านใช่ไหมที่ทำให้เขาพวกเขาเจ็บป่วยกันนะ
ที่นี่ มีคนคุมมีคนดูแล ที่ไม่ใช่ข้าคนเดียว
อืม Mister Frank ไม่มีแค่ต้นเดียว มีทั้งหมดกี่ต้นครับท่านที่นี่
ต่างคนต่างได้รับหน้าที่ให้เฝ้าดูแลที่นี่
อืมเหลือเชื่อ ว่า ไม่ธรรมดาเนาะ พี่ๆครับ ผมเจอเป็นเหมือนคล้ายๆท่านครับมันคือมันคือผึ้งหรือว่าตัวอะไรครับท่านที่มันอยู่ในรังเนี่ยท่าน ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยมันกลัวมันจะต่อยผมนะท่าน
แล้วก็ผมไม่ได้ละเลยนะท่าน คือแล้วก็เหมือนผมเห็นเนี่ย เป็นตัวเลขด้วยนะเล็ก
ใช่ไหม
ใช่เหมือนผมเห็นคล้ายๆตัวเลขแต่ว่า ผมไม่สามารถพูดออกไปได้
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวท่านคิดว่า เราเนี่ยมาขอโชคขอลาภหรือว่ามาขอเลขอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ผมเลยไม่อยากจะพูดนะ ก็เลยอยากให้พี่ๆนะสังเกตกันเอาเอง
อ่ะลองเอากล้องเอากล้องแพนไปแต่ไม่ต้องพูดเรากล้องแพนไป
ผมไม่พูดนะครับ มันคล้ายๆตัวเลข
ให้พี่ๆให้พี่ๆตีกันเอง
ท่านครับ ผมขออนุญาต แล้วก็เดินรอบๆต้นไม้นี้ได้ไหมครับ
ได้แต่อย่าสร้างความวุ่นวายให้กับข้าละกัน
ครับ ผมไม่สร้างความวุ่นวายครับท่าน ขอบคุณท่านมากครับ คนนะดูเอาเองนะฮะ ว่าต้นไม้ต้นนี้นะ ใหญ่ขนาดนี้มหึมานะครับ แล้วก็ทุกคนดูนะตัวเลขนะ
ใหญ่มากพี่พี่ ใหญ่มาก ดูนะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แค่ แค่ตรงนี้นะตัวผมมันเล็กกว่าเยอะเลย อ่ะ
ดูดิ
ตัวผมเล็กกว่าเยอะเลย
ดูเอาเองนะครับตัวเลขต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะฮะ ผมจะให้ดูรอบๆแล้วก็ให้พี่ๆพิจารณาเอาเองนะครับ
ใหญ่มากพี่พี่
ใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่มากเลย คือถ้าเป็นโพรงข้างในคือนอนได้นะ
อืมสามารถนอนได้เนี่ย ต้นใหญ่มากมหึมาเลยอ่ะ
สวยมาก นี่ไง
ไม่น่าเชื่อ
ท่านปกป้องที่นี่นะรักษาที่นี่ไม่ให้ พวก คนที่ตัดไม้อะมาเอาไป
ดูดิกว่าจะเดินรอบดูดิ
กว้างมาก
กว้างมาก คนดูเอานะตัวเลขสังเกตเอาเองนะ
อันนี้คือเราเราเราย่อ เราย่อภาพให้มันดูแคบเนาะ
ใช่ใช่
จริงๆอะกว้างมากพี่พี่
กว้างแล้วก็ใหญ่มากดูดิ
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าผึ้งหวีเปล่า
ไม่น่าใช่อะ
นี่ คือผึ้งหวีพวกเนี้ย คืออันเนี้ยเขาเรียกตรงๆอ่ะ คือเขาเรียกว่าขี้เขาอ่ะ เหนียวมากเลยนะเล็กเหมือนกาวเลยนะ
มีมีอันนี้ไหมมีข้อดีไปทำอันนี้อะไรอะไรไหม
ได้หลายอย่าง
ใช่หรอ
เป็นกาวได้อย่างแน่นเลยเล็กเนี่ย
โอ้กาว
ใช่เป็นกาวได้แน่นมากคือพวกเนี้ยผึ้งพวกเนี้ยเขาจะไม่ต่อยเขาเรียกผึ้งหวี
คือขี้เหนียวอ่ะเพราะมันขี้ก็จะเหนียว
เหนียวมากใช่เหนียวมาก ดูตัวเลขเอาเองนะทุกคนนะ
เป็นไงพี่แฟรงค์วันนี้ได้เห็นกับตา
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ ใหญ่มาก
ไม่คิดว่า
ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่อนุญาต
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันนี้เอาเป็นว่าเราสองคน ถือว่า
ขอบคุณท่าน
ได้มีโอกาสเข้ามา ดูต้นไม้ต้นนี้ที่มัน ใหญ่และสวยงามก็คืออยากให้เป็นมรดกดีกว่านะ
ใช่ใช่
มรดกของผืนป่า
ใช่
เก็บกันเราเราช่วยกันอนุรักษ์ดีกว่าถ้าผมเจอใครที่จะเข้ามาทำลาย
ไม่ได้ไม่ได้
เราจะช่วยเหมือนกันนะเพื่อ
เราจะค้าน
ตอบแทน ตอบแทนท่านด้วยที่ให้เราเข้ามาดูเข้ามาชม
คือแบบเล็กดูดิ
สวยไหม
คือแบบถ้าเป็นอันนี้สมัยก่อนนะ พวกนายพรานเนี่ยเขาชอบทำห้างข้างบนนะ
ใช่
เพราะว่ามันสูงมันปลอดภัย
แล้วก็เป็นแข็งแรง
แข็งแรงด้วยปลอดภัยด้วยแต่สมัยนี้มัน
แรง
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนะ ผมอยากจะขอเสียมารยาทนะถ้าผมจะถามว่าท่านครับ ขออนุญาตนะครับท่านท่าน
ว่าไง
อายุเท่าไหร่ครับ
ข้าเหรอ ข้าอายุ
ไม่เยอะเลยนะ
หนึ่งร้อยสองปี
อะไรครับท่าน
ร้อยสอง
ท่านอายุเท่าไหร่นะ
ร้อยสองปี
โอ้ย
ท่านครับทำไม ทำไมดูท่านแล้ว
อืม
รู้สึกว่าไม่แก่
ไม่แก่ไม่อะไรเลยอ่ะ
หรือ ผิวหนังต่างๆมันดู
เหมือนอืมเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลย
คงกระพันดู ไม่ย่นไม่ยานนะครับท่าน
เหมือนลุงลุงทั่วไปเลยอ่ะ
ท่านใช้อะไรครับท่าน
ข้าอยู่กันอย่างมี ระเบียบวินัย ไม่ทำลายกฎของที่นี่ ข้าก็จะได้มีอายุที่ยั่งยืน
อ๋อถ้าพวกท่านพวกท่านอยู่ในศีลธรรม พวกท่านจะอายุยืน
ใช่
คือพวกภูตพวกนี้เขาจะอยู่ตามต้นไม้ที่ใหญ่ๆ เป็นภูตแบบว่าภูตอยู่ตามต้นไม้อะ เห็นมั้งสมัยโบราณนะเขาถือกัน
อืม
พวกเขาจะคอยปกปักดูแลผืนป่า ที่นี่ ขอบคุณมากครับ
ท่านบอกว่าท่าน
หนึ่งร้อยสองปี ผม
ท่านบอกว่าท่านอายุหนึ่งร้อยสองปีไม่ใช่เล็ก ไม่ใช่ว่าพี่ๆเอาไปตีเป็นตัวเลขกันนะ
ถ้าแล้วแต่แล้วแต่ทุกคน
ไม่รู้นะ
ไม่ได้บังคับแต่ผมบอกเลยว่า ร้อยสองปีนี้ท่านครับต้องบอกว่าในโลกเราตอนนี้คือ น้อยมากครับที่จะอายุร้อยสองปี จริงนะ
ใช่คือเยอะสุดนี่ก็คือเท่าที่ผมเห็นนะเล็กนะ ก็ร้อยหน่อยๆอ่ะมีมี
แต่น้อยไง
น้อยมาก
น้อยมาก
สมัยนี้นะ
ร้อยสองปี
คือแบบ
สาธุ
สาธุเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเป็นว่าเย็นแล้วเดี๋ยวจะต้องเดินทางกลับก่อน
ใช่
เพราะว่า
คือเรารบกวนท่านแล้ว ผมแค่แบบว่าทีแรกอะผมอะไม่ไม่ค่อยเชื่อแล้วว่าเอ้ยทำไม มันในป่าลึกขนาดนั้นมันยังมีต้นไม้พูดได้เหรอ
ใช่
มันไม่ใช่เป็นที่พวกนายพรานหรือว่าคนมาป่วนมาแกล้งเหรอ
อืมเรื่องจริง
แต่พอเรามาเห็นกับตาเนี่ย
เป็นไง
เหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่ท่าน
ก่อนเข้ามานี้
ท่านเดียวนะ
ก่อนเข้ามานี้มือสั่นใจสั่นใจเต้น
ใช่ก่อนเข้ามามือสั่นใจสั่นเหมือนหน้ามืดตอนนี้เนี่ยคือแบบ คือได้เห็นกับตาแล้วว่าต้นใหญ่จริงแล้วก็ท่านเนี่ยปกปักรักษาอยู่ที่นี่จริง
ผมว่า
เจ้า
นะครับ
กลับจากที่นี่ได้แล้ว
นะครับท่านครับ
ได้ครับท่านพวกเราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาเยี่ยมใหม่นะครับท่าน
ท่านเดี๋ยวเรา
พูดที่นี่ ไม่รักดีกับพวกเจ้า
โอเคเขาบอกว่า อาจจะมีตนอื่นที่ไม่หวังดีถ้าเราออกไปช้าเขาไม่อยากให้อยู่นาน
แล้วแล้วถามท่านได้ไหมว่าเราสามารถเอาพวก ผลไม้เนี่ยมามาได้ไหม
เอาพวกผลไม้น้ำต่างๆมาถวายได้ไหมครับท่าน
แต่พวกเจ้าศรัทธา
ก็จะศรัทธา
ท่านท่านอยากได้อะไรหรือเปล่า
บังคับพวกเจ้าไม่ได้
ถ้าผ้าสามสีอะไรแบบนี้มาผูกได้ไหมอยากอยากผูกให้ท่านอ่ะ
พระสามสี่อะไร
ข้าเรื่องนี้ข้าไม่ให้นะ
เขาไม่อยากให้เอามาผูก
อ๋อท่านไม่อยากให้ผูกผ้าสามสี
เรามาเจอก็พอแต่เขาไม่อยากให้คนอื่นอ่ะเขามาเจอพวกเขา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขามาเจอเดี๋ยว
มันจะเป็นแบบว่าการเอาแป้งมาโรยมาถูอะไรพวกนี้
อืม อ๋อเดี๋ยวมาถูกมาขอหวยกันงมงายกันอีก
มันจะวุ่นวาย อืม
โอเคเล็กผมเข้าใจได้งั้นกราบลาท่านนะครับ ท่านครับ ไปเล็ก
ผมรู้แล้วทำไม Mister Frank ถึงใจสั่น
ทำไมอ่ะ
ที่เดินมาคงไม่คิดว่าจะมีจริงไงก็คือเหมือนกับลบหลู่แล้ว
คือไม่ใช่ว่าผมลบหลู่นะเล็ก
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมลบหลู่ผมไม่ได้ลบหลู่หรอกแต่ว่า ทีเนี้ยผมมันก็แค่แปลกแปลกแปลกๆแค่นั้นเองก็เหมือนที่
ในใจมันเหมือนว่าไม่อยากไม่อยากเชื่อว่ามีจริงไง
ใช่อะไรประมาณนี้
ก็เลยมีอาการใจสั่น
มีอาการใจสั่นแล้วก็เหมือนแบบว่าคล้ายๆแบบหน้ามืดหน้า
อ่าใช่มันก็ว่า
หน้ามืดแล้วก็แบบรู้สึกเหมือนแบบ
นี่
กระอักกระอ่วนไปเลยอะ
คือเขาทำเขาทำให้รับรู้ไง
รับรู้ว่า
มึงกำลังจะไม่แบบว่า กำลังจะเจอเขาจริงๆแล้วให้มึงรับรู้ก่อน ให้แบบว่าใจอะเต้นตัวสั่นหน้ามืด แล้วก็พอ มาปุ๊บมันเหมือนมีเซนส์อะเฮ้ยที่นี่แม่งมันมีจริงว่ะประมาณเนี้ยแต่พอมาเจอปุ๊บเออมันมีเห็นได้เห็นจริงๆได้ได้เห็น
อืม ใช่ คนใหญ่มาก
ทุกคนท่านไปแล้วไวมาก อันนี้หลังต้นไม้นะมั้ง
ท่านอาจจะไปหลังต้นไม้ก็ได้เราไม่แน่ใจ
อืม เดินไปดูเลย
ไป
<laughs> กลับมา
เรากลับดีกว่าเราไม่อยากรบกวนท่านนะ สาธุทุกคนดูดูแล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เด็กๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะควรจะมีผู้ปกครองแนะนำนะทุกคนนะ
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ได้เห็นกับตาแล้ว อึ้งเลยนะทุกคน
รู้ไหม
อึ้งจริง แล้วก็เราก็ต้องกลับอีกไกลด้วยเล็ก เพราะว่า ตอนนี้ก็ สี่โมงสี่สิบแล้วนะครับทุกคนโอเค ให้ในวันนี้ขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดติดตามเพื่อนด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปละ